เป็นวันที่เจ้านายโกบอยเทคโอเวอร์คาสิโนที่นั่นนะครับ วันนั้นด้วยความที่เราเป็นคนสนิทของนาย เราวิ่งเข้าไปที่ห้อง game room ก่อนเลย เข้าไปถามก่อนเลยว่ากูอยากรู้จริงๆว่าคาสิโนมันโกงได้ไหม เพราะมันมีปมฝังใจที่กูโดนเงินไปล้านหนึ่งแต่คืนนั้นอ่ะเขาบอกโกบอยว่าคาสิโนอะครับที่ไหนอ่ะไม่มีใครเขาจะโกง สมมุติว่าโกบอยเนี่ยไปกู้เงินใครก็แล้วแต่โกบอยกู้ 100,000 บาทโกบอยเสียดอกเบี้ย 3% แต่เขาบอกว่าคาสิโนเนี่ยมันกินส่วนต่างจากการแทงของคุณคือคุณแทง 100,000 เนี่ยคาสิโนได้แล้ว 5,000 และการแทงแต่ละครั้งเนี่ยคาสิโนเขาได้ส่วนต่างต่อ 3 นาที ไม่ใช่ต่อเดือนนะเขาบอกว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องโกงเลย มีแต่ลูกค้าโกงเขามากกว่า เราก็มาถึงบางอ้อว่าโอเค งั้นกูก็ทำใจได้ว่านั้นที่กูโดนเนี่ยกูโดนจากสติ
เห็นหรือยังคะ ว่าการเลือกเล่นเว็บเอเย่นมันมีแต่เสียกับเสียขนาดไหน ไม่ว่าคุณจะระวังเท่าไหร่ ก็อาจตกเป็นเหยื่อโดนเว็บเหล่านี้หลอกได้ง่าย ๆ หากคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ เรามีเว็บตรงแท้ส่งตรงจากสิงคโปร์มาแนะนำ ไม่ใช่ทำหน้าเว็บปลอมเพราะเช่าระบบมา เว็บนี้สามารถทำกำไรให้คุณได้แน่ ๆ โดยที่ไม่เอาเปรียบผู้เล่น อย่ารอช้ารีบแอดมาได้เลยที่ Line @nvb888 มีแอดนำหน้า หรือคลิกลิงก์ตามมาได้เลย NovaBet เว็บนี้เว็บเดียวที่คุณต้องการ